ไม่เอา
ไม่ได้ อยู่ที่นี่
ได้ไหม
เดี๋ยวพูต้องไปแล้วสิ
ต้องไปทำอะไร
ฮะ
ต้องไปทำอะไร
ต้องไปทำงาน
ต้องไปทำงาน
ได้ไหม
กลับแล้วนี่ แปะ
ต้องไปทำงานทำไม
สวัสดีครับ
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 จะไปทำ
ไม่เอา
ไม่ได้อยู่ที่นี่
อ่ะ
ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวนะคุณไปทำงานแป๊บเดียวได้ไหม
ได้
เออไป bye bye ก่อนลาก่อน
สวัสดีครับก่อน
ไปส่ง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 อ่ะไปส่งไปส่งไปส่ง
บ๊ายบาย
เดี๋ยววันหลังมาใหม่เนี่ยพูดภาพสูงสูงใหม่ลูกเออโอเค
ตอนแรกกะจะไปเงียบๆมาส่งน้ำพุทธหน่อย
สวยไหมสวยไหม
ไปแล้วนะกอดทีนึงได้ไหมกอดลากอดลา โอเค กอดลากอดลากอดลา
ก่อนเลยอ่ะ ทำไม
กอดแบบ
นี่นี่ บีมดูหน้าดูหน้านาง
เป็นไรเป็นไร ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไปแล้วนะ
อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
นะพุทธไปทำงานแป๊บเดียวลูก
ไปทำงานไปทำงานเดี๋ยวมา
บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับสวยๆนะคุณจะได้กลับมาอีกไง
ร้องไห้โอเคพี่สวัสดีครับ
ครับ
หน้าไปแล้วเด้อ
น้าจุ๋ยอะต้องร้อง ก่อนก่อน พ่อการจากลา
โอ้ยน้ำตาคอแล้ว บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะพูดมาใหม่ลูกเดี๋ยวพาจับสูงสูง